โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หลวงไข่นะครับ ในหัวข้อการทดสอบการ์ดจอนะครับ ว่าการ์ดจอที่แรงกว่าและทำ เอฟ พี เอส ได้สูงกว่าเนี่ย มันส่งผลต่อการเล่นที่ดีกว่าจริงหรือไม่นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทดสอบด้วยตัวเองเลยนะครับ เพราะผมมีการ์ดจอใหม่นะครับ โดยการ์ดจอที่ผมได้มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับผม แรม สิบเอ็ด จิก นะครับ เทียบกับตัวเก่าครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ Gaming แรมแค่ สี่ จิก นะครับผม ทั้ง สอง เวอร์ชันเป็น โอ ซี Edition ทั้งคู่นะครับผม และแน่นอนครับ กราฟิกการ์ดต่างกันขนาดนี้นี่ต้องให้ผลแตกต่างกันเยอะพอสมควรแน่นอนนะครับ ผมจะเริ่มต้นกันที่การทดสอบ frame rate ก่อนนะครับ ระหว่างการ์ดจอเก่าและการ์ดจอใหม่นะครับผม โดยที่การ์ดจอเก่าของผมนะครับผม frame rate ทั่วไปตอนที่ผมไม่ได้ stream นะครับ โดยที่เปิดจอเดียวเนี่ย frame rate จะ run อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณนั้นนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่ามันจะแกว่งหน่อยนะครับผมดูมุมล่างขวานะครับผม ซึ่งเวลาผม stream แล้วเนี่ย frame rate มันจะ drop เยอะกว่านี้อีกนะครับ เปิด สอง จอก็ drop ไปอีกนะครับ ทำให้การเล่นของผม performance ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ก็เลยสงสัยว่าเออ ถ้าเราเปลี่ยนการ์ดจอเนี่ยการเล่นของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนะฮะมาดูเทียบกับการ์ดจอใหม่ของผมนะครับผม ซึ่งนี่ฮะเทียบกับการ์ดจอใหม่นะครับ จะเห็นว่า frame rate ที่ทำได้จาก หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับ พุ่งไปเป็น สองร้อย กว่าเลยนะ ตรงจุดจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเดียวกัน และตรงนี้นะครับ frame rate ที่ทำได้นะฮะก็จาก หนึ่งร้อยสิบ กว่าไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเลยทีเดียว โดยรวมแล้ว frame rate นี่ขึ้นมาประมาณ ห้าสิบหกสิบ แล้วแต่จังหวะนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับ frame rate ค่อนข้างจะ run ต่างกันขนาดนี้เนี่ยไปดูการเล่นกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นตัวอย่างของการลงเล่นจริงของผมนะครับ จะเห็นว่าสิ่งแรกที่ผมประทับใจมากๆเลยก็คือเวลาลงเมืองใหญ่นะครับ frame rate ของเราจะไม่ค่อย drop เท่าไหร่นะครับผมก็คือแม้จะมี drop บ้างนะครับ แต่ว่าดีกว่าตัวเก่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คือการ์ดจอตัวเก่านี้ผมแทบจะไม่กล้าโดดลงเมืองใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ลงไปตายอย่างเดียว แต่ในกรณีนี้นะฮะเราลงไปปุ๊บนะครับ เราก็จะลงไปแบบลื่นพอสมควรนะครับ ลงไปปุ๊บมีปืนให้เก็บปั๊บนะฮะ ไม่มีการโหลดปืนขึ้นมาทีหลังนะครับ การเก็บก็ค่อนข้างจะเรียบลื่นนะครับ ของต่างๆเราก็เก็บได้ง่ายนะครับ การเล็งเนี่ยก็เรียบลื่นมากขึ้นนะครับผม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมรู้สึกได้จริงๆเลยนะ จากการที่เปลี่ยนการ์ดจอนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับ จากสเปคของคอมผมตอนนี้นะครับผม ซี พี ยู ไอ เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับผม แรม สามสิบสอง จิก การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่ ศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยมันควรจะแสดงผลได้ดีกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่า frame rate มันไม่ควรจะตกนะฮะ แต่เล่นไปเล่นมานะก็ยังพบว่าช่วงแรกๆนะครับ frame rate ก็มี drop ลงไปบ้างนะครับผมแม้ผมจะลองปรับภาพให้ต่ำลงจาก Full เอช ดี เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หรือว่ากราฟิกส่วนใหญ่ผมจะปรับเป็น Low นะครับ แต่ก็ยังมี frame rate drop ให้เราเห็นอยู่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของทางตัวเกมแล้วแหละนะครับ ว่าการ Optimize ของเกมเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังทำไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับผมต่อให้คุณเครื่องแรงมากขนาดไหนนะครับ ผมก็คิดว่าเกมนี้ยังไงถ้าไปลงที่คนเยอะๆเนี่ย frame rate ก็ต้องมี drop บ้างอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างนะฮะสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเท่าที่ผมได้ลองมานะครับ ก็คือจังหวะประทะนะครับผม อย่างเช่นการประทะระยะประชิดเนี่ยผมรู้สึกว่าการได้ เอฟ พี เอส ที่สูงกว่าเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล็งเป้าโดนนะฮะมีโอกาสสูงมากนะที่คุณจะดวลชนะนะครับผมถ้าอยู่ในระยะประชิดนะครับ คือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราไม่โดนตุ๋ยตายหรือโดนแอบยิงตายเนี่ยก็พอจะวัดได้นะครับผม และในส่วนของ เอฟ พี เอส นะครับในนอกเมืองใหญ่นะครับ หลังจากที่เรากระโดดร่มไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็พบว่า เอฟ พี เอส เนี่ยมันก็รันได้จำกัดนะครับผม มันก็ไม่ได้ให้ผลต่างจากการ์ดจอตัวเก่าผมสักเท่าไหร่นะฮะในกรณีที่เราอยู่นอกเมืองหรือว่าการโหลดของแผนที่มันโหลดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คือถ้าเราโดนแอบยิงตายโดนยิงก่อนเนี่ยก็ตายแน่นอนครับ ไม่ว่า frame rate ของใครจะต่างกันเท่าไหร่ โดยสรุปแล้วนะครับ การอัพการ์ดจอนะฮะที่ให้ เอฟ พี เอส ที่สูงขึ้นนะครับ ผมคิดว่าจะช่วยได้ในกรณีที่เราลงประทะในเมืองใหญ่นะครับ และที่ชัดเจนเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกได้คือการดวลระยะประชิดนะครับ จะทำได้ดีขึ้นนะครับ ความ smooth ในการไล่ล่าศัตรูนะครับ การเล็งยิง การเก็บ item นะครับ ก็จะรู้สึกดีกว่านะครับผม แต่จะยิงโดนหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณด้วยนะฮะ อย่างกากๆอย่างผมนี่ก็คงจะได้ระดับหนึ่งนะฮะ ต่อให้การ์ดจอผมดีแค่ไหนนะครับ เอาเป็นว่าเป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวการ์ดจอที่ทำ frame rate ได้สูงกว่าในวันนี้นะครับผม หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับการทดลองของผมเองนะฮะ เผื่อใครตัดสินใจอยากอัปเกรดคอมนะฮะ อยากทำ stream สองเครื่องนะครับ ก็เอาไปทำกันได้ครับผม เพราะว่ามันจะได้ เอฟ พี เอส ที่สูงขึ้นและประสิทธิภาพในการเล่นน่าจะดีขึ้นพอสมควรนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการฝึกด้วยนะครับว่าคุณจะเก่งได้ถึงระดับไหนหรือความสามารถเฉพาะตัวนะครับผม ถ้าคุณฝึกจนเต็มที่แล้วนะ ไม่รู้จะไปแก้ไขตรงไหนแล้วนะครับ บางทีการอัปเกรดตัว พี ซี เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของคุณมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับโย